คันไม้คันมือ ไม่ได้ขยำเนื้อคนมานานแล้ว
อย่างงั้นเหรอ
ก่อน ไอ้นั่นน่ะมันไม่ได้คิดจะสู้ด้วยสมองนะ มันคิดอย่างเดียวคือฉีกเนื้อคนเป็นชิ้นๆ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
แล้วจะสู้กันด้วยวิธีไหนอ่ะ
สู้นะ แกเข้าใจผิดนะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการสังหารโหดข้างเดียวต่างหากเรา ฉันน่ะไม่สนเรื่องการสอบหรือการลดโทษหรอก ฉันอยากจะขยำเนื้อคนให้หนำใจ มันก็แค่นั้นเอง แกน่ะแค่ร้องโหยหวนก็พอแล้วมันสะใจ
เออ งั้นคนไหนตายก็แพ้ใช่ไหม
พอที่เถอะนะคิรัว
คิรัว
งั้น ลงมือแล้วนะ
ฮะ โอ้
เอาคืนมา เอามา